อันนี้มันคืออเญาะศิลป์ อเญาะ เอแยะ แดดร่มลมตกได้เวลาดี เจอกันอีกแล้ว กับท่านอาจารย์มหาสันธาน <coughs> เอาบาดแม่นหยังสิลงมือจอแล้วบ่หั่น
ครับ มื้ออื่นสิปั่นริ้วครับ มื้อนี้จ่อนี่ก่อน
โอ้
วัดค่านี่ก่อน
กำหนด เส้นผ่าศูนย์กลางว่าซั่นเถาะไป
ครับ ภูธรคือเก่าหั่นล่ะขะน้อย
มื้อนี้ก็เป็นคลิปที่3โอ้ เครื่องมือ ผู้ใดสนับสนุนนี่เครื่องมือนี่
หลายภาคส่วนครับ
หลายภาคส่วน
อันนี้อาจารย์เสี่ยมครับ
อันนี้อาจารย์แซม
อันนั้นอาจารย์บอลแต่งครับ
อาจารย์บอลแต่งให้อัน
ครับ อันของอาจารย์คุณเดช
โอ
แต่งปั่น
้
ครับ
มันก็มีกำลังใจตัวละเนาะ อันว่าคนคนนี้มีดีหลายอย่าง หลวงพ่อเพิ่นสอนไว้เกิดเป็นคน คนให้ทั่ว ปากไม่ล้นก้นไม่รั่ว ชั่วไม่เอาเมาไม่มีนี่คือคน เนาะมหา
โดยขะน้อย คน ถ้าอยากเป็นมนุษย์นี่ต้องมีศีลมีธรรม ถ้ายังเป็นคนอยู่นั่น มันเป็นคนดิบคนดาย คนบ่มีศีลมีธรรมเพิ่นเอิ้นว่าคนดิบคนดาย คนบ่ได้ศึกษา เอิ้นว่าคนจร คนพเนจร คนไปในป่า คนป่าแม่นบ่
คันภาษาบาลีนี่
ครับ
อันซุมคนดิบคนดายนี่เพิ่นว่าหยัง
ว่าบุคคลพาลครับ
คนพาลก็เอิ้น
คนบาป บุคคลอันเป็นผู้ยังอ่อน เป็นผู้บ่ฮู้ความ เป็นผู้ยังอ่อนอยู่ครับ
เอาพาลนี่แปลว่าอ่อนติ
ครับ เป็นผู้อ่อนอยู่ครับ
โอ้
เป็นผู้มีปัญญาอ่อน เป็นผู้ยังเป็นผู้หูหนวก ยังเป็นผู้ตาบอดอยู่
อันคนบ่คือคนนี่มันแปลว่าจั่งใด
คนบ่คือคน โอ้ย
<laughs> เป็นคนน่ะบ่คือคน <laughs> มันคือหยังบ่สิว่าเด้เนาะ
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่คือหมู่ครับ เขาว่าหมู่บอกว่าอันผู้ลูกนี่ให้ย่างเลี้ยวซ้ายเด้อ เพิ่นผัดเลี้ยวขวา ผัดว่าผู้ใดตัดไม้มาโพะทางไว้นี่ ผัดเขาหมายทางว่าอย่าไปทางนี้เด้อ ผัดไปเตะออก ผัดย่างหลงทางไปนั่น
อันนี้มีที่มาบ่นี่
อันนี้มีที่มาครับ อันนี้มีที่มา
ผู้ใดผู้ใด
โอ้ย เว้าไปกับประสัง เพิ่นละสังขารนั่นล่ะ
มาล้างมาล้าง
<laughs> มาล่างครับ มาล่าง อันหลวงพี่ยอด
โอ้ ถ้ำนั่นก็ใช้ชื่อว่าถ้ำหลวงพี่ยอดเด้นะ
ครับ
แต่ว่ามันคือไปเบิ่งแล้วมันเป็นถ้ำหรือเป็นหยัง หรือเป็นตองหลองซั่น
ครับ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าสามส่วนครับ
เอาส่วนใดแน่อธิบาย
ส่วนหัวนี่ คือหมายความว่าเปรียบเสมือนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ คือหมายความว่าเปรียบเสมือนพระองค์นี่ต้องอยู่เทิงหัวตลอดครับ เพราะว่าเฮาเรียนนำพ่อก่อนำครู เฮาต้องเพียร ต้องมีครูมีบาครับ อุปมาว่าพระองค์นี่ รจนาพระธรรมคำสั่งสอนนี่ คือเป็นพระธรรมหม่องสิใส่กิ่งก้านสาขา
โอ้
พระธรรมแผ่ขยายก็คือริ้วกลดนี่นะครับ
เออ ริ้วกลดสิใส่หม่องนี้
สิใส่ริ้วนี้ สิใส่ตัวดุมบนนี่ครับ
โอ้
เฮ็ดเป็นจอเป็นกระดุมเป็นซ่องใส่ครับ ก็คือแตกกิ่งก้านสาขาออกเป็นหลายสาขา
เฮ็ดจั่งใดกิ่งก้านสาขาสิทรงอยู่บาดนี้
สิทรงอยู่ครับ นี่ครับ ต้องมีฐานรองรับ คือบริษัททั้งสี่ พระเจ้าพระสงฆ์ของเฮานี่ครับ ต้องศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จั่งขึ้นชื่อว่าเป็นผู้มั่นคงในศาสนาครับ
โอ้ สิได้ค้ำไว้ว่า
สิได้ค้ำไว้ครับ นี่ตัวนี้ ตัวนี้เพราะว่าพระพุทธองค์นี่ตั้งเฮ็ดริ้วมาแล้ว แจกก้านสาขาออกมาแล้วครับ ตั้งมาแล้ว บาดนี้พระสงฆ์ครับ บาดเป็นริ้วตั้งครับ เป็นผู้รองรับธรรมะคำสั่งสอน บาดนี้ออกมาเผยแผ่กั้งหุ้มให้แก่ญาติแก่โยม เพิ่นว่านี่นะ โอ้ เป็นร่มไทรใบใหญ่ เป็นร่มโพธิ์ใบใหญ่ ร่มไทรใบหนาครับ
คันสิเที่ยวทางเวิ้ง โอ้ หาฮ่มกั้งหัว แม่นอันนี้ติเดี๋ยวนี้
นี่แล้วครับ
อ๋อ
มันมาจากนี่ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีที่มาครับ บาดนี้ญาติโยมก็ได้จับด้ามกลด ด้ามคันหุ้ม ด้ามคันยู เป็นที่ปกป้อง ก็คือหนึ่ง บ่ให้เฮาไปตกในอบายภูมิครับ บ่ให้เฮาไปเป็นกำเนิดในเปรต บ่ให้เฮากำเนิดในสัตว์เดรัจฉานครับ
แต่ว่ามื้อนี้ผมเห็นคนบ่คือคนอยู่มื้อนี้
อ้าว ยังว่าเนาะ คนบ่คือคน
เป็นคน อันบ่คือคน
เป็นคนอันบ่คือหมู่ครับ โอ้ย กะหากว่าเป็นคน
คันว่าเป็นคน
โอ้ หนังสือผูกมันก็บนเก่าแล้วครับ
โอ้
กะหากว่าเป็นคนนำเพิ่น
แม่น หายใจคือกันกับเพิ่นน่ะ กินข้าวนำกันกับเพิ่นน่ะ มันยังดอก เห็นโอเล่มื้อนี้ ถือไม้ตาดออกไป คิดว่ามันจะมากวาดอยู่หน้าศาลา พู้นไปกวาดอยู่ห้องน้ำมัน กวาดอยู่หลังศาลา หม่องคนบ่เที่ยว มันไปกวาดหม่องหยังหม่องหั้น
หม่องผีบ่ต่อคนบ่เที่ยว ก็หากว่าเป็นคน เกิดมาเป็นคนแล้ว
อันนี้ก็หากว่าเป็นคน
ครับ โอ้ย เฮ็ดฟอย หัดให้เฮ็ดฟอยให้สามเทื่อ หัดบ่แล้ว โอ้ย เอาซ้ำนี่ซะเนาะหลวงพี่ ว่าซั่น
คันว่าให้ไปขนปูน
ปูนได้สามสอบเซา ย่างหนีอีก โอ้ย
เอ้า ก็ว่าเป็นคน
ก็ว่าเป็นคน
เป็นนำตัวน่ะ บอกหน่อยโพด
บอก ประมาณว่ามาอยู่นี่นำขาน้อย 8 เดือน
เอาสิหั่นเฮ็ดหยังบาดนี้
หั่นขาดออกจากกันครับ เพื่อว่าสิได้ให้ลงล็อก สิได้เจาะฮูครับ กดใหญ่ครับ
คันบ่ตัดส่วนนี้ อาสวะทั้งหลายทั้งปวงสิหมักหมมแม่นบ่นี่
สิหมักหมมครับ สิบ่ได้ครับ สิคืนกลางจางคือคนบ่ปัดบ่กวาด เฮ็ดให้มันบ่เปลี่ยนครับ บ่เรียบบ่ร้อยครับ เฮ็ดหยังก็บ่ลงบ่เลี้ยว บ่พา
ดุมนี่เปรียบเสมือนกงจักรเนาะ
ครับ กงจักรแห่ง
ต้องเคลื่อนไป
ต้องเคลื่อนไป โอ้ แต่กิ่งก้านสาขาครับ เป็นวัฏวน พระพุทธเจ้านี่ ธรรมของพระพุทธเจ้านี่บ่มีที่สุด บ่มีประมาณ ก็ต้องเป็นวงกลมครับ
มันเคลื่อนไปเรื่อย
ๆ เคลื่อนไปเรื่อยๆ ครับ
โอ้ อันนี้ลนไฟแล้วไปนี่ คือจั่งงามแท้ คือเกลี้ยงดีแท้นี่
อันนี้
พร้อมไปนี่
อันนี้มื้ออื่นสิปั่นแล้วก็สิกาครับ ว่าสิเอาขนาดจักเซนจักเซน สิได้แต่งริ้วครับ
เอ้า สิเป็นรูปเป็นร่างแล้ว สิเป็นรูปเป็นร่างแล้วบาดนี้ โอ้ มื้อนี้ได้เครื่องคนเนาะ
เรื่องคน
คนไป คนมา
คนไปคนมา
คนไปทางซ้าย คนไปทางขวา สำปีตัวนี้
สำปีสมผึกครับ
เออ เอิ้นว่าคนเนาะ
ครับ
เออ คันมนุษย์เด้บาดนี้
มนุษย์นี่ก็มาจากคนครับ แปลว่าผู้มีใจสูงครับ
คือดีแท้
ครับ เป็นผู้ <laughs> คือว่าผู้มีศีลมีธรรม เอิ้นว่าผู้มีใจสูงครับ อ๋อ ผู้เคารพต่อคุณครูบาอาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์
อันมนุษย์มักใส่บาตรหยาดน้ำนี่เด้ เอิ้นมนุษย์หยัง
อันนี้ก็มนุษย์ผู้มีใจดีครับ ผู้มีใจดี ผู้มีใจอันประเสริฐครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์คือกันครับ
ตายไปสิไปไสซุมนี่
ไปสวรรค์ครับ
คือดีแท้ไง
เพราะว่าเพิ่นปรารถนาก็สาธุเด้อ ผู้ข้าขอให้ผู้ข้าขึ้นสวรรค์ ขอให้ถืกหวยรวยเบอร์นี่เด้อ
มนุษย์กับคนก็เลยต่างกันอยู่หม่องนี้
ครับ วัดกันอยู่นี่ครับ แต่ความเป็นจริงก็รากฐานมาจุดเดียวกัน แต่ที่ไปหรือความหมายศัพท์ไปบ่คือกันครับ
อันซุมมักตีฟันลั่นแทงหมู่เด้ซั่นบาดนี่
โอ้ย
อันนั้นเอิ้นมนุษย์หยังอันนั้น
อันนั้นบ่เอิ้นว่ามนุษย์ครับ
เอิ้นว่าหยัง
อันนั้นเอิ้นว่าคนหยาบครับ
คนหยาบติ
ครับ เอิ้นว่าคนหยาบ คนมึน คนบ่จักอดจักทน บ่จักละจักวางครับ แต่มันตายไปเกิดเป็นพญานาคซุหมู่หั่น เพิ่นด้วยความโกรธ
อันคนบ่โกรธผมเห็นเทื่อหนึ่งเลยดิ เป็นแม่ชีซ้ำเดียวนี่
โอ้ แม่ชีอีกแล้ว
โอ้ ลาวซื่อ ลาวดังดิ ลาวซื่อ ลาวเป็นแม่ชีดังตั๊ว
ครับ
บาดนี้มันมีผี ผีเข้าคนดิมาหา
โดย
ลาวก็ย่างไป ลาวไม้เท้านะ เสียบท้องจึบโลด
โอ้
มึงลี้อยู่นี่ติ ว่าซั่นลาวว่า โอ้ แม่ใหญ่น่ะลุกกองจองขึ้นมา สูนบักใหญ่บักเต ได้แส้มาไล่ตีลาวเด้บาดนี้ ลาวก็ยืนเฉย แม่ออกน่ะก็ตีต้ม ต้ม ต้ม ตกเห็นก็เลยไปถาม ห้วย คือไปตีแม่ชี ว่าซั่น แม่ชีจั่งใดเอาแต่มาสักท้อง ว่าซั่น เอาแม่ชีน่ะเอาไม้เท้าไปสักท้องบ่ได้หยัง โอ้ ผีมันเข้าอยู่ มันผีมันลี้อยู่หั่นเนาะ ก็สักออกโลดเนี่ย ว่าซั่น บ่เจ็บติละ อันเขาตีนี่ ว่าซั่น โอ้ มันโดนได้ดิยาคู ว่าซั่น บ่มีผู้ใดมานวดมาเฟ้นให้ ว่าซั่น โอ้ย มันรู้สึกว่ามันผ่อนคลายดีเดี๋ยวนี้ ว่าซั่น ว้า อันนี้ได้แต่มาหาว่าจั่งใดนี่
โอ้ย เพิ่นฝึกดีครับ
ติ
ครับ
อันผู้ตีที่ไปไสบาดนี้
ผู้ตีนี่บ่ครับ หอบเอาโลดครับ ไฟ เผาเจ้าของ
โอ้ เอ้า อาจารย์คุณเดช ย่องมาแต่ยามเหิง
นิมนต์
เออ นิมนต์ นิมนต์ มื้อนี้เว้าเรื่องคนนี่ครับ มื้อนี้เว้าเรื่องคน
นี่มาเฮ็ดโกงแจ้งเป็นพระเจ้าพระสงฆ์ มาเฮ็ดริ้วตั้งให้ลูกขาน้อยนี่
โอ้ สาธุครับ ได้มาร่วมบุญนำ
เอาดินสอขึ้นมาตัดครับนี่แหละ
ที่แล้วมาก็ได้ใส่กันโลดนี่ กลดหนึ่งคันนั้นหรือคือปรางมาศ บ้านนี้เพิ่นเป็นเอ็นหยังจั่งเอิ้นว่ากลดเอา
โอ้ย ขาน้อย มันคือ
หือ มันเป็นความยิ่งใหญ่ดีบ่หากลด
ครับ เป็นความยิ่งใหญ่
บาดนี้ คันเฮาสิเฮ็ดอีหยังนี่ คันพระอาทิตย์ทรงกลดนี่ ดีบ่นั่น
ดีครับ เพราะว่ามาจากคำว่า การเป็นวงเป็นกลมครับ ความสามัคคี การอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อน เฮ็ดให้ความสามัคคีนำมา
คันพิธีหล่อพระแล้วมีพระอาทิตย์ทรงกลดเด้ สิเป็นจั่งใดบาดนี้
<laughs>
มันคักเด้
มันคักครับ
เพราะฉะนั้นกลดนี่จึงเป็นสัญลักษณ์ ขนาดว่าทำพิธียังมีพระอาทิตย์มาทรงกลดวงกลมให้นี่ ก็ถือว่ายิ่งใหญ่ โอ้ แสดงว่าได้เฮาไปธุดงค์แต่ละปีนอนในกลดนี่ยิ่งใหญ่ตัวนี้
ยิ่งใหญ่ครับ ถือว่าเป็นผู้ไปฝึกไปอดไปทนครับ
มีกลดกั้งให้
มีกลด มีสัพพทนกั้งให้ กั้งให้
อันอาจารย์คุณเดชเด้ อันนี้พระอินเตอร์เด้นี่ ไปอินเดียกางกลดหรือกางเต็นท์
หาลางเทื่อก็กลดครับ เอากลดไปพร้อม
กลดก็เอาไปนำ
เอาไปนำครับ
โอ้ บรรลุนกางกลดเด้
ตามความสะดวกเด้ครับ คันต้นไม้มีก็กลด คันต้นไม้บ่มีก็ต้องเอาเต็นท์
อันว่าจั่งใดขอ อันไปกางกลดอยู่หิมะแหม ใส่เต็นท์หรือใส่กลด
โอ้ย หิมะบ่ได้กางครับ ติ หิมะต้องนอนในห้อง
<laughs>
ทันได้ลองอยู่ครับ
ติ
ต้องหาโอกาสไปลองนอนเต็นท์อยู่หิมะเบิ่ง
มันต้องไปนั่งสมาธิเด้
ครับ
นั่งสมาธิให้หิมะมันเป็นวงอ้อมแหม
ผมย้านผมไห้แหม
เอ้า
ผมไปอินเดีย
สิไห้เฮ็ดหยัง
ผมไปเห็นรูปอันหม่องพระพุทธเจ้าเพิ่นดับขันธ์ปรินิพพานอยู่กุสินารา ผมเป็นสะอึกแหม
ขนาดเห็นรูปซื่อๆ นั่น
เห็นรูปครับ อยากไห้
โอ้
ผมไปอ่านหนัง
แสดงว่ามีความอาลัยในพระศาสดา
ไปอ่านหนังสืออันพระอานนท์ หลังจากที่เพิ่น พระผู้มีพระภาคเจ้านี่ละธาตุขันธ์เข้าสู่พระมหาปรินิพพานแล้ว ผมไปอ่านเห็นเพิ่นบรรยายความว่าหม่องนี้พระพุทธเจ้านั่งอยู่นี่ ผมไห้เลยอยู่ไม้บรูไร่แหม น้ำตาผมย้อยใส่หนังสือ ทั้งที่ผมบ่เคยพ้อหรอกว่าบ่อนหั้นมันคือบ่อนใดครับ น้ำตานี่ไห้ยังเลย ย้อยหนังสือเปียกเลย
โอ้
ไห้เลย อ่านพระไตรปิฎกครับ พระมีขิยะบ่ฟังพระผู้มีพระภาคเจ้า ว่าอันสิเกิดความฟุ้งซ่านอย่าไป เพิ่นบ่ฟังความ บัดเกิดความฟุ้งซ่าน อาจารย์ผมตาฟงเลย บ่ฟังความพระผู้มีพระภาคเจ้า ไห้ พระไตรปิฎก อ่านพระไตรปิฎกไห้
คือคักแท้
ไห้น้ำตาซึมนี่ โอ้ย ทีแรกก็ว่าสิกั้นนั่นแหละ กั้นบ่อยู่
ขนาดอ่านนั่นบ่นี่ บ่ได้ไปเห็นหม่องอันนั้นเลยนี่
บ่เคยเห็น บ่เคย
ป๊าด คนเฮาคือจินตนาการคักแท้
อ่านไห้เลย
เขาเอิ้นว่าหยังนี่ เอิ้นว่าศรัทธาอันบ่นี่
ศรัทธา
สมเป็นมหา สมเป็นมหา
ตอนนั้นแบบนั่งสมาธิไปนำ สามารถที่ว่า โอ้ ตัดคอได้คือกัน
เว้ย อย่าไปเฮ็ดโทกิโยติน
แต่ก็บ่กล้าหรอกครับ ศรัทธาอยู่แต่ก็
อัตตวินิบาตนี่บ่แม่นแนวแท้ๆ เด้
อัตตวินิบาตนี่
โอ้ เอา